สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้ครับรวมแก๊งนางเอกสี่เมืองไปบุกตีบอส Guardian of Apep's Oasis งานนี้สู้ตายนะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืมไอยากาเธอสวยสุดอะในเนี้ยไปนำไปเลย
โอ้ได้เลยฮะไปนำไปแล้วไปไหน
Okay.
เอ้ยทางนี้
ไม่รู้
เฮ้ยเราไม่ผิดทางหรือเปล่า
เอ้ย
อ๋อ
เนี่ย
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยค่ะจู่ๆก็มี monster ตัวไหนไม่รู้นะคะตอนนี้ Ningguang รายงานอยู่นะคะอยู่ที่สถานที่หัวใจโอเอซิสค่ะ
เดี๋ยวมันมีคนหายไป
อ๋อ
มาช่วยกัน
ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อเปล่าเปล่าค่ะดิฉัน
ก่อน
จับได้
กำลัง <laughs> โอ้เมื่อกี้เป็นนักข่าวไงคะรับบทบาทโอ้ยบาบาร่าเธอก็ทำหน้าที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ตลอดเลยอะ
โอเคไม่หิวแล้วครับยืนยืนดู
อ้าว ชมอย่างนี้ก็ไม่ได้
ทางเราไม่ฮิวเลย
ชมก็ไม่ได้ <laughs> มันทำอะไรมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรมันจะทำอะไร
เฮ้ยมาแล้วเตรียมตัวทุกคน
มาแล้วเหรอ โดมอยู่ไหนอะโดม
ที่ไหนอ่ะ
ไหนอะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมันนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค โอเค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 เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ๋อ
เอา
บาบาร่า
มา
อันนี้โดน